ขอความกรุณางดสปอยเพื่ออรรถรสในการรับชมของแฟนช่อง แต่สามารถอธิบายเพิ่มเติมในส่วนของคลิปนี้ได้เหมือนเดิมนะ ขอบคุณครับ
สำหรับใครที่ต้องการสนับสนุนเราทั้งสอง ก็สามารถกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องทางต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Facebook IG Twitter YouTube เพียงเท่านี้ก็สามารถสนับสนุนพวกเราแล้วครับ ส่วนแฟนช่องท่านไหน ต้องการสนับสนุนพวกเราเพิ่มขึ้น ก็สามารถกดสมัครสมาชิก เพื่อรับสิทธิพิเศษกว่าใครๆ ไม่ว่าจะเป็นสามารถใช้งานอิโมจิประจำช่องได้ สิทธิ์ดูวิดีโอก่อนใคร รับชมคลิป Exclusive จากเราทั้งสองคนในอนาคต และที่สำคัญสามารถเข้าร่วมกลุ่ม Discord เพื่อมาเป็นครอบครัวชวนเธอมารีแอคด้วยกันนะครับผม และสุดท้ายขอย้ำชัดๆอีกครั้งนะครับว่าถ้าหากใครไม่สมัครสมาชิก ก็ยังสามารถดูคลิปได้ตามปกติเหมือนเดิมเช่นเคยทุกสัปดาห์ครับ
อา
อา
EP นี้ก็เสาร์ที่5เนาะน่ากลัวมากคนเนี้ยโหดอยู่นะโหดโหด
เออโหด แบบอู้ถังซานเกือบพลาดท่านะถ้าไม่มีเสี่ยวอู่ฉันว่าน่าจะแพ้นะ
ใช่ ใช่เอาเสียอัวมาช่วยแล้วก็กระดูกวิญญาณข้างหลังก็มาช่วยก็ใช้แบบดู
อืม ใช่ อืม
ดคืนดูดพลังคืน
อืมดีนะถังซานแบบฉลาดมากเลยเขาทำสัญลักษณ์ไว้หมด
อ่า
เออแล้วมันเหมือนกับทำสัญลักษณ์อันที่มันโจมตีเขาอะมันมีอันหนึ่งที่ไม่โจมตี
อืม อืม
อันนั้นก็คือจุดอ่อนของเขา
อืมอืม
เชียโคตรฉลาด
ทีแรกคิดว่าคนนั้นน่ะคิดว่าทำสัญลักษณ์ไว้เพื่อหาอย่างเดียวไม่ใช่เขามีอย่างอื่นแอบแฝง
ใช่ เออ ใช่
เห็นเขามักมีอะไรแบบนี้ตลอดเลยนะอาจารย์เขาคิดไว้แบบคิดเร็วมาก
เออ เออ
ว่าจะต้องทำอะไรยังไง
ทุกอย่างที่เขาทำอะมันมีเหตุผลหมดเลย
ใช่ๆบางทีเราไม่ทราบยังไม่รู้เลยว่าเขาทำไว้อะ
อืม <chuckles> เออ
อืม
แล้วก็เห็นว่ากระดูกเขาอะเขาบอกว่าอู้คุณภาพมันเท่ากับ100,000ปีเลยอะกระดูกที่ภายนอกของเขากระดูกแมงมุมอะ
อืม อืม
โหดจัดเลยแล้วมันเป็นกระดูกที่มันหายากมากนะถ้าภายนอกน่ะ
อืม อืม
เออ
เขาก็คือคนที่แบบประลองกับถังซานอะเคยมั่นใจมาตลอดว่ากระดูกตัวเองอะแข็งแกร่งที่สุดเอ๊ยไม่ใช่กระดูกเขาเรียกอะไรพลังการดูดของตัวเองอะคือที่สุดแล้ว
ใช่ อากระดูกเขาคือโหดมาก
วันนี้คือรู้สึกแบบว่า fail แล้วนะแพ้ <chuckles>
เออแพ้เฉย
แพ้คนที่ระดับแบบน้อยกว่าอะเออ
เออ
เพราะว่าตอนแรกอะเขาก็ใส่เต็มตั้งแต่แรกเลยเขาไม่กักเลยเพราะว่าเขาเห็นถังซานแบบผ่านด่านยากๆมาแล้วไง
เออ ใช่ เปิดมาก็ชายแท้วิญญาณยุทธเลยอะ
กายแท้วิญญาณยุทธเลยใช่
เออ
<chuckles>
<chuckles> ชายแท้เหรอ <chuckles> เออๆใช่โอ้โฮแล้วถังซานก็เป็นกายแท้
ใช่กายแท้วิญญาณยุทธ <chuckles>
อะไรวะ
อย่างอะไร
กายแท้เงินครามชื่ออย่างเท่
เออกายแท้เงินคามอืม
เออ ชื่อไม่เหมือนคนอื่นอีกแล้วนะ
ใชๆ
ทั้ง่ที่ส่วนมากอะถ้า เขาเรียกว่าอะไรท่าที่7อะส่วนมากจะเป็นกายแท้วิญญาณยุทธ
อา อา
ชื่อเหมือนกันหมดแต่ถังซานกายแท้ อะไรนะ
ย่าเงินคาม
ย่าเงินคราม
ตั้งเองก็ได้
เออว่ะ
สถาปนาเอง <chuckles>
เออ
โอเคนะคะเดี๋ยวดู EP ต่อไปค่ะ
ครับ